สวัสดีครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณนะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเอ่อ trick เล็กๆน้อยๆนะ ในเวลาที่เราโดนเอ่อยิงขึ้นนำนะ มันจะมีวิธีการอย่างไรนะอ่าทำอย่างไรให้เราพลิกกลับมาชนะแบบง่ายๆนะอ่ามันมีวิธีแค่ไม่ยากอะนะลองไปทำตามดู โอเค เพื่อไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเค ขั้นแรกฮะเราต้องเข้าใจแผนเราก่อนนะแผนเราคือ position game นะโค้ชชาบี้อลองโซ่แล้วก็แผนในมาสี่สามนะ แผนนี้ก็โจมตีริมเส้นแน่นอนนะ ค่อยๆต่อบอลค่อยๆทำชิ่งไปเรื่อยนะ เออ ประมาณนี้นะ ก็ให้ศึกษาแผนตัวเองดีๆก่อน โอเค เพื่อการเสียเวลาเราไปดูใน rank กันเลยนะ ว่าทำยังไง โอเค ก็เริ่มเกมกันเลยนะ เอ่อหลังจากที่เราทำความเข้าใจกับแผนกับโค้ชเราเรียบร้อยแล้วก็มาลงสนามนะ เออในช่วงต้นเกมเดี๋ยวผมจะสร้างสถานการณ์นะ ให้เขายิงขึ้นนำง่ายๆหน่อยนะ โอเค บอลก็ต่อไปเรื่อยนะเขารู้สึกว่าเขาจะไม่รีบร้อนนะบอลที่ทอตติเฟรดี้โรดิโก้เรียนสั้นสองคนแหมจะรีบยิงก็รีบยิงเถอะนะ โอเค อืม โอเค สร้างสถานการณ์ก่อน จ่ายให้โรดิเกอร์แล้ว โอเค ปล่อยเขายิงฮะลูกนี้ ให้เขายิงก่อนเลยปึ๊บเรียบร้อยฮะ หลังจากที่เราโดนยิงขึ้นนำแล้วก็นะถ้าในสถานการณ์แรงทั่วๆไปก็ อย่าตื่นเต้นนะก็ เล่นตามแผนของเรานะสไตล์ position game มันก็จะออกริมเส้นอยู่แล้ว นี่ฮะเราก็ค่อยๆต่อไปเอ๊บต้องทำเข้าใจกับแผนแล้วก่อนนี่ฮะก็หาช่องไปเรื่อยแล้วก็เปิดทัชแบ็กมาลูกนี้ก็พอได้ลุ้นอยู่นะขั้นแรกเลยต้องอยู่ในแผนของเรา อย่าตื่นตระหนกนะ โอเคปึ๊บพวกลูกเตะมุมแล้วก็สำคัญอยู่นี่ฮะแล้วก็ทำตามแผนเราไปเรื่อยๆเลย อย่าไปรีบร้อนนะเราต้องทำความเข้าใจกับโค้ชของเราด้วยนี่ฮะพอถึงว่าเล่นเกมแล้วก็เล่นดักบอลเลยง่ายๆ นี่ใช่ไหมปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเขาครึ่งอยู่ นี่เขาต่อบอลเป็นนะ ไม่ใช่ไม่เป็นนะเนี่ยนี่ฮะโอเค อยู่ที่โรดิโก้ เรดี้ลูก้าเอเรียวเนเมสซี่ฮะชิปไปลูกนี้ โอเคทำตามแผนนะโจมตีริมเส้น มันอยู่ที่ ลูดิอาส ลูดิอาสนะ โอลิงกาดออกข้างมา นี่ฮะ ก็โจมตีริมเส้นไปเรื่อยทำตามแผนไปเรื่อย เราอย่าไปตกใจฮะเวลามีเยอะนะ นี่โรดิโก้ เข้ากลางมาฮะ ปึ๊บนี่เห็นไหม พยายามใช้ back up นะ แล้วอีกหนึ่งข้อสำคัญคือเวลาเราเสียลูกเร็วเราชอบหัวร้อนใช่ไหม เราจะไปกด dash วิ่งใส่เลยไม่ได้นะเสร็จเข้าทางเขาเลยนะ นี่ฮะก็ตอบมาเรื่อยๆแล้วก็ทำตามเกมเปิด touch back มา นี่ถ้าไม่ได้ก็เอาใหม่ กด back up ถอยหลังฮะ กด back up มารอดักบอลเลย นี่ฮะแค่นี้ง่ายๆฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นด้วยนะ เออแต่ว่านี่ก็เป็นแค่คำแนะนำนะ แต่ว่าถ้าเราถูกนำเราอย่าไปกด dash วิ่งใส่นะแนะนำให้กด back up นะพยายามใช้ back up เยอะๆนะฮะต้องเข้าใจแผนสี่สามมันโจมตีริมเส้นนะแล้วก็เปิด touch back มา ปึ๊บปึ๊บลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยไม่อืมนิดเดียวติดเซฟนะ ประมาณนี้ค่อยๆค่อยๆนวดไปเรื่อยนะนวดหาจุดอ่อน แล้วเวลาเล่นเกมก็สังเกตด้วยนะไม่ใช่จุดแข็งก็อยู่ตรงกลางจะบุกแต่ตรงกลางอย่างนี้ก็ไม่ได้นะเออมันต้องยืดหยุ่นออกซ้ายขวาด้วยนะ เปิดมาลูกนี้นี่เกือบไม่มง สามทีหนึ่งอาโนเกือบเข้า
There will be one minute added time.
โอเคฮะกดนะครับดักบอลเลยจะไปทางไหนเอาคืนบอลขึ้นบอล โอเคก็หมดเวลาครึ่งแรกไปก็นะเขายังนำอยู่นะหนึ่งประตูศูนย์นะยังเหลือเวลาครึ่งหลังอยู่ โอเคในส่วนครึ่งหลังก็เหมือนเดิม ทำตามเข้าใจแผนด้วยนะ วันที่นี่โอลิงกาด เบรดี้ ดาวิดบิยา ออกข้างมาโจมตีริมเส้นนะ จุดอ่อนเขาอยู่ที่ริมเส้นนะผมเลยเน้นที่ริมเส้นนะแล้วก็ cut back มาลูกนี้ก็เรียบร้อยไม่ไม่เรียบนะติดเซฟอยู่ซ้ำอีกทีหนึ่งโอลินกาดเรียบร้อย โอ้ล้ำหน้าฮะ ค่อยๆนวดไปเรื่อยหาจุดอ่อนไปเรื่อยนะอ่ามันมีอยู่นั่นนะ เปิดยาวมา โอเคบอลอยู่ที่เปเรดี้ มาแล้วอาร์เธอร์อาร์เธอร์มาลูกนี้ให้หลุยส์ดิแอสปั่นง่ายๆเรียบร้อยเห็นไหม สุดท้ายเขามันก็จะเปิดช่องไปเรื่อยนะถ้าเล่นสไตล์ position game หรือสไตล์อื่นนะ พยายามจับจุดนะจุดอ่อนเขาอยู่ตรงไหนเราเจาะตรงนั้นนะไม่ใช่จุดแข็งเขาอยู่ตรงกลางนะ จุดแข็งอยู่ตรงกลางเราไปเจาะกลางบุกทั้งวันก็ไม่ได้นะต้องเอ่ออารมณ์อร่วยกันนะ เขาเรียกว่ายืดหยุ่นนะยืดหยุ่นแผน บุกกลางก็ได้บุกริมเส้นก็ได้ โอเคตอนนี้ก็ตีเสมอแล้วนี่โยนมาปึ๊บ มันก็มีเทคง่ายๆก็คือเข้าถูกนำอย่าไปรีบร้อนกดแดชใส่ พยายามใช้ match up เยอะๆนะต้องฝึกนะ ปึ๊บเขาให้ฮะบอลอยู่ที่ แฮร์รี่ แหมเจอลุม pressing
Attendance for this match was sixty thousand eight hundred ten.
ได้อยู่ออกมาฮะสวยให้อเล็กซานเดอร์อาโน ก็ cut back ลูกนี้มาติดบล็อกอยู่ โอเคฮะได้ลูกเตะมุมลูกนี้อย่าขอใช้สูตรหน่อย เปิดมาคงคงลูกนี้เรียบร้อยฮะ เปิดเข้ามุมเลยหรือเปล่าฮะหรือว่าดาวิดวิยาโอเคฮะดาวิดวิยาสกิดนิดเดียวนะเข้าเฉยนะ โอเคฮะตอนนี้เราก็ ขึ้นนำแล้วสองประตูต่อหนึ่งจากดาวิดวิยานะลูกนี้แหมถ้าไม่หม่งก็น่าจะเข้านะ อีกหนึ่งสำคัญก็ลูกเตะหม่งก็สำคัญด้วยนะพยายามฝึกนะ โอเคตอนนี้แล้วก็สองตัวหนึ่งแล้วเขาจะรีบร้อนแล้วนะสังเกตไหม อ่าเขาจะรีบต่อบอลแล้ว เปิดมาโอเคยังได้อยู่ฮะโอลิงการ์ด ออกข้างมาอเลสเดอร์อโนบุกริมเส้นเลยกดส่งธรรมดา touch back อืมได้ลุ้นอยู่ก็เรียบร้อยสิครับแบบนี้ เห็นไหมฮะเจาะไปเรื่อยจุดอ่อนมันเผลอไต่มาก็เจาะตรงนั้นเลยนะนี่ริมเส้นนะเขาไม่แข่งเท่าไหร่ก็เอาตรงริมเส้นนี่แหละ แล้วก็เปิด touch back มานะพยายามอย่าเปิดโหม่งนะถ้าเปิดโหม่งเอในแผนสี่สามโหม่งยังไงก็ไม่เข้านะพูดตรงนะ
After seventy-one minutes is
เออ
number eleven,
บอกว่าเปิดโหม่งนี่มัน
David Villa.
ก็อยู่กองหน้าด้วยก็ใช่นะแต่ว่าโอกาสมันน้อยมากนะที่จะโหม่งเข้านะถ้าอยากให้ดีก็เปิด
Rodrigo.
touch back แบบเมื่อกี้นะมัน
Coming on the field is
ยังพอได้ลุ้นอยู่
number five,
ถ้าเปิดโหม่งมันต้อง
Rafael van der Vaart.
นะมีวิธี การอีกเยอะนะ
Substitutions taking place.
โอเคบอลอยู่ที่อเลสเดอร์อาโน เรดี้ ออกข้างมาสังเกตแบ็คแบ็คเติมจ่ายแบ็คฮะริมเส้นโอเคสวยเปิด touch back อีก ลูกนี้เห็นไหมมันจะได้ลุ้นกว่าลูกเปิดโหม่งนะ อ่าลูกนี้ขอซ้ำหน่อยแหมเกือบเข้า ก็
Substitution on the field,
หลักการง่ายๆฮะค่อยๆเจาะค่อยๆนวดนะ
number ninety, Messi. Number twenty-four,
บางคนโดนยิงขึ้นนำแล้วตื่นนะ
Pedri. Coming on the field,
เออเบลี่ pressing ใส่ก็เรียบร้อยกันไปฮะ
number seven, Bukayo Saka.
ลูกนี้ดาวิดย่าแหมเกือบเก็บได้ไม่ไหวยิงลูกนี้ไม่น่ายิงเลย
Number six, Modric. Substitution.
เปิดมา โอเคยังได้อยู่ฮะบอลอยู่ที่นิโคเวล่า โอลิงกาดออกข้างไม่ได้ โอเค สวยฮะเปเรเอโรดี้ เวนิซิอุส นี่ดักสวยง่ายๆฮะไปเรื่อยไม่ต้องรีบร้อนหาช่องไปเรื่อย
Six added minutes has been indicated.
ทดเวลาหกนาที เอาลูกแบบนี้ก็กด match up เลยนี่ไงเรียบร้อยเลย พยายามใช้ match up บ่อยๆนะจุดเด่นอยู่แค่ match up เท่านั้นแหละ ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้เขาก็จะพยายามจะบุกอยู่ เนี่ยเขารีบร้อนแล้ว โอเคก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ โยนเอ่อยิงตีขึ้นมาก็ไม่น่ามีปัญหานะเรายิงตั้ง สองลูกตุนไปแล้ว โอเค match up สวย เสียไปลูกฟรีคิกเขาจะเล่นเร็วเลยหรือเปล่า โอเคเขาเล่นเร็วลูกาโมดริชยิงลูกนี้โอเค แล้วก็หมดเวลาไปฮะแล้วก็พลิกขึ้นนำได้นะสามประตูต่อหนึ่ง เป็นไงบ้างก็จบไปแล้วนะมันก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆจากประสบการณ์นะจากดีหนึ่งดีสองดีสามดีสี่นะขึ้นมาหมดแล้วนะเออก็ประสบการณ์ล้วนๆนะก็วางคอยแนะนำกันนะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะเออแต่สิ่งที่สำคัญคือโดนนำแล้วอย่าใจร้อนอย่ากดแดชวิ่งใส่นะพยายามใช้ match up ให้เกิดประโยชน์นะค่อยๆคึงค่อยๆนวดหาจุดอ่อนนะจุดอ่อนเขาอยู่ตรงกลางจอดตรงกลางจุดอ่อนเขาอยู่ตรงริมเส้นจอดริมเส้นนะ อ่าก็ลองไปปรับใช้กันดูนะเออเหมือนจะเข้ามือเหมือนจะขึ้นดีหนึ่งกับเขาบ้างนะ ก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ